เลยจ้ะพี่ๆจ๋าถั่วแมคคาเดเมียนะคะ ราคา flash sale วันนี้ไม่ถึง 100 บาทจ้ะแม่นะคะ มากดมาเก็บได้เลยเหลือแค่ 59 บาทเท่านั้น โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะสำหรับตะกร้า flash sale วันนี้นะคะ โปร 1 ได้ไปอีก 2 นะคะ พี่ๆจะได้ไป 3 ถุงเนี่ยแม่ ราคาเหลือแค่ 59 บาท ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นตะกร้า flash sale 59 บาทนะคะ อยากลองทานแมคคาเดเมียนะคะ หวานกรุบกรอบนะคะ เม็ดใหญ่เปลือกบางเนื้อเยอะอร่อยเต็มคำจ้ะพี่ๆจ๋ากดไปได้เลย วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยนะคะ เหลือแค่ 59 บาทเท่านั้นเลยแม่ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รีบกดรีบชำระเงินได้เลยนะ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอย่างเดียวน้องจ๋าบอกเลยคุณพี่ไม่ทันเพื่อนๆแน่นอน วันนี้คนกดกันมารัวๆเลยค่ะคุณพี่ กดกันไปเลยคนละ 3 ชุด 4 ชุดนะคะ วันนี้ 3 ชุดขึ้นไปจัดส่งฟรีให้เลยแมคคาเดเมียนะคะ เปลือกบางเนื้อเยอะอร่อยเต็มคำนะคะ หวานกรุบกรอบนะคะ หวานมันตัวนี้มีไม้แกะให้ด้วย พี่ๆสามารถกดไปทานได้เลยนะคะ ทานเจทานได้ฮาลาลทานได้ค่ะแม่ วันนี้นะคะ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยนะคะ เหลือแค่ 59 บาท ราคานี้ราคาเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะคุณพี่ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นราคาดีๆแบบนี้แล้วเนาะ รีบกดสั่งซื้อรีบกดชำระเงินได้เลยนะคะ แมคคาเดเมียเหลือแค่ 59 บาท ปกติเราขายกันถุงละ 200 นะคะพี่ๆจ๋า เพราะฉะนั้นวันนี้นะใครเข้ามาเห็น 59 บาท รีบกดรีบชำระเงินก่อนได้เลยแม่ ก่อนที่ตะกร้า flash sale จะหมด เพราะว่าตะกร้า flash sale หมดไวมากนะคะ คุณพี่ คนกดกันมารัวๆเลยนะคะ คุณพี่จ๋า ตอนนี้แอดมินบอกว่าเหลือน้อยแล้วจ้ะไม่ถึง 20 ออเดอร์สุดท้าย ใครจะเก็บแมคคาเดเมียไปทานนะคะ ใครจะกดไปทาน ใครจะตุนนะคะ กดได้เลยแม่ วันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ 59 บาทเท่านั้น โปรซื้อ 1 ได้ไปอีก 2 รวมเป็น 3 ถุงวันนี้คุณพี่กดไปทานได้เลย ตัวนี้อร่อยนะคะ เปลือกบางเนื้อเยอะนะคะ แม่อร่อยเต็มคำทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ใครที่ชอบทานถั่วอยู่แล้ว หรือว่าทานถั่วแอลมอนด์แล้วมันรู้สึกแข็งเกินไปคุณพี่มากดแมคคาเดเมียไปลองทานได้เลย ใครยังไม่เคยลองน้องจ๋าแนะนำให้กดวันนี้ได้เลยค่ะ เหลือแค่ 59 บาทเท่านั้นแม่ ราคาดีมากๆเลยนะคะ มีคูปองจะส่งฟรีไหมคะ มีค่ะ คุณพี่เก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เก็บคูปองนะคะ แล้วก็กดรับสิทธิ์ใช้งานได้เลยเนาะ คูปองน้องมีจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แล้วก็ตะกร้า flash sale เนี่ยก็มีจำนวนจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วนะคะ เห็นแมคคาเดเมีย 59 บาท รีบกดสั่งซื้อรีบกดชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ ใครสั่งซื้อแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้องนะคะ ตัดรอบนะคะแพ็คออเดอร์ให้รวมกับล็อตแรกเลย พี่ๆจะได้รับแมคคาเดเมียนะไปทานกันได้แบบอร่อยกรุบกรอบนะคะ เต็มคำกันทั้งครอบครัวเลย วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยเหลือแค่ 59 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะแม่ วันนี้ราคานี้ราคาเดียวนะหมดแล้วหมดเลยนะคะตะกร้า flash sale ใกล้หมดแล้วจ้ะแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์แล้วค่ะพี่ๆจ๋าใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นนะคะ ตอนนี้น้องบอกเลย ไม่ทันเพื่อนแน่นอน แม่กดชำระเงินได้เลย ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายนะคะคุณพี่ ใครชำระเงินก่อนได้ไปก่อนนะจ๊ะ ใครชำระเงินไม่ทันไปกดราคาเต็มถุงละ 200 บาทได้เลยนะ